ชวบมันนี่นะฮะ ก็คุยกับรากมะม่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมชาติอิตาลี ตกรอบเพลย์ออฟนะฮะตกรอบตัดเชือกแบบพลิกความคาดหมายพอสมควรเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะตัดเชือกผ่าน นอร์ทมาซิโดเนียนะฮะผ่านเข้าไปเจอกับ โปรตุเกสของพี่โดแล้วก็ชิงตั๋วชิงดำชิงแดงชิงดำกัน ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ สุดท้ายแล้วนะฮะแชมป์ยูโร 2020 อย่างอิตาลีก็ อดไปฟุตบอลโลกเป็นสมัยที่2ติดต่อกันเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ขอโทษทีนะ <laughs> แล้วมึงจะปิดปากตัวเองทำเหี้ยอะไรตั้งแต่แรก <laughs> นะอิตาลีเนี่ยย้อนกลับไปในปี 2018 นะครับก็ตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกคือ ไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ปี 1958 นะคือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ 60 ปีที่แล้วอิตาลีก็ไปฟุตบอลโลกมาตลอดนะครับจนสุดท้ายเนี่ย นะ พอไม่ได้ไปฟุตบอลโลกปี 2018 มาได้แชมป์ยูโร 2020 นะที่แข่งกันในปี 2021 และดูดิฮะ ชะตาชีวิตของทีมชาติอิตาลีนี่มันช่างระหกระเหินมันช่างเป็นรถไฟเหาะตีลังกานะหลังจากที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลก 2018 มาได้แชมป์ยูโร 2020 แล้วก็มาไม่ได้ไปฟุตบอลโลก 2022 อะไรของเขานะแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปอีกนะ ปี 2006 เนี่ยอิตาลีได้แชมป์โลกนะครับอิตาลีได้แชมป์โลกปี 2006 แล้วหลังจากนั้นปี 2010 ตกรอบแบ่งกลุ่มก็คือรอบแรกเนี่ยแหละไม่ได้เข้ารอบน็อกเอาท์ แล้วก็มาปี 2014 ที่บราซิลก็เหมือนเดิมคือ ตกรอบแรกหรือรอบแบ่งกลุ่มไม่ได้เข้ารอบน็อกเอาท์ นี่เท่ากับว่าตั้งแต่ปี 2006 นะฮะที่ได้แชมป์โลกเนี่ย อิตาลีแม่งไม่เคยเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลโลกเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะแล้วก็แน่นอนนะครับ การแพ้นอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยโอ้โหเมื่อวานใครดูเกม นะ บุกอยู่ข้างเดียวนะครับอิตาลี มีโอกาสทำประตูเนี่ยร่วมๆ30 ครั้งเตะมุมเนี่ยนะ10 กว่าครั้ง มันยิงไม่ได้ยิงยังไงก็ยิงไม่ได้ และส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะคือพอมีโอกาสแล้วทำไม่ได้ สุดท้ายก็ถูกลงโทษ มาซิโดเนียเหนือเนี่ยแม่งยิงนาทีที่ 92 นะครับเป็นจังหวะสวนกลับแล้วก็ยิงไกลจาก นอกกรอบเขตโทษ นะฮะ นาทีที่ 92อ่ะ แม่งชนะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะมีต่อเวลามียิงจุดโทษไม่ นอร์ทมาซิโดเนียซัดช่วงทดเจ็บเลยเจ็บแสบแสบสันรูตูดยิ่งนัก นะครับ เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้การตกรอบ อดไปฟุตบอลโลกของอิตาลีเนี่ยนะฮะมันน่าจะหมายถึงการตกงานด้วยของ โรแบร์โต มันชินีนะอดีตผู้จัดการทีมชื่อดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็ถือว่าเป็นกุนซือ ระดับอ๋องอีกคนหนึ่งของวงการนะครับโปรไฟล์ นะครับประสบความสำเร็จมากมายตั้งแต่ตอนอยู่กับอินเตอร์มิลาน เคยช่วยให้ทีมงูใหญ่เนี่ยคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอานะครับมาอยู่กับ แมนซิตี้ก็ จำได้ไหมฮะอเกโรนั่นแหละก็คือปีของ โรแบร์โต มันชินีเขาคือครั้งแรกเลยที่ช่วยให้ทีมเรือใบสีฟ้าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะในวินาทีสุดท้ายเฉือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ผลต่างประตูได้เสียนั่นก็คือฝีมือของ โรแบร์โต มันชินีนะแล้วก็ล่าสุดก็คือ เสกให้ทีมอัสซูรี่นะครับคว้าแชมป์ ยูโร 2020 ที่เวมบลีย์ นะฝีมือการทำทีมการแก้เกมนะบารมีก็ถือว่าใช้ได้แน่นอนพออิตาลี อดไปฟุตบอลโลกมันชินี่ตูดร้อน ถ้าไม่ลาออกเองก็น่าจะโดนปลดนะครับเป็นการลงโทษนั่นหมายความว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะบรรจุชื่อของ โรแบร์โต มันชินี่นะครับเข้าไปเป็นหนึ่งในแคนดิเดตตัวเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับเช่นเดียวกับเอริกเทนฮากมาริซิโอ โปเชติโน นะหลุยส์เอนริเก้แล้วก็ จูเลนโลเปเตกีมีมันชินี่บวกเข้าไปตัวแน่ๆและถามผมนะ ว่าเอาไหมก็ตอบกันตรงๆนะฮะว่าไม่สนใจหรอกว่าเขาจะเคยเป็นกุนซือที่ไหนมาก่อนที่แน่ๆคือเอานะ <laughs>